ສະບາຍດີ ມິນນີ້ ມິນລະດາ ແອງມະນີ Miss International Queen ລາວ ສອງພັນຊາວສອງ ນ້ອງເອງມີໂອກາດໄດ້ມາຮ່ວມງານ Pride Month Together อยู่ ณ สถานีນີ້ກໍຄືເຊັນທຣັນຂອນແກ່ນເນາະ ກະຢາກເຊີນຊວນທຸກຄົນເຂົ້າມາທ່ຽວປະເທດລາວເດີ້ ປະເທດລາວແມ່ນປະເທດທີ່ Simply Beautiful ເປັນປະເທດທີ່ລຽບງ່າຍ ແຕ່ເຕັມໄປດ້ວຍວັດທະນະທຳທີ່ແຂງແກ່ງ ງາມ ແລະກະສະອາດຕາ ເຊີນຊວນທຸກຄົນເດີ້.
ครั้งแรก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น จัดกิจกรรมรวมพลคน Pride ในงาน Khonkaen Pride for All เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปด นาฬิกา ณ ลานข้าวเหนียว ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น ได้ร่วมกับสถาบัน Club Model Khonkaen จัดกิจกรรม Khonkaen Pride for All ครั้งแรกโดยได้รับเกียรติจากคุณธีรศักดิ์ ฑีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานเปิดงาน และคุณเพ็ญภัสสร ตงศิริ ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนร่วมในพิธีเปิด ในงานมีขบวน Pride Parade ชมพาเหรดสีรุ้ง กับแฟชั่นสุดอลังการ รวมที่สุดแห่งความหลากหลาย การประกวด Pride Contest Fashion Show พร้อมด้วยการประกวด Miss แอล จี บี ที คิว พลัส ขอนแก่น ชิงเงินรางวัลกว่า สามหมื่น บาท แฟชั่นโชว์สุดปัง Rainbow Runway จากเหล่านางงามและเซเลบริตี้ชื่อดัง ด้วยบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศ กำหนดจัดงาน Thailand Pride Celebration สองพันยี่สิบสาม Pride for All รวมพลังพันธมิตรระดับโลก ตอกย้ำการเป็นองค์กรที่เน้น Genderless ส่งเสริมความเท่าเทียมและความหลากหลายทางเพศ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส เพื่อร่วมกันสร้างประสบการณ์ให้งาน Pride ประเทศไทย เป็น Top of Mind Destination ของคนทั่วโลก โดยใช้พื้นที่ของศูนย์การค้า สร้างเสียงสะท้อนไปสู่สังคม ผ่านกิจกรรมต่างๆ ตลอดเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมให้เปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีพร้อมประกาศยกระดับ Pride Parade ของไทย ไปสู่มาตรฐาน World Pride
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มางาน Pride Month ในในเดือนในเดือนมิถุนายนมิถุนายนนี้ครับผม ที่จริงปีปีที่แล้วเราก็มาแล้วปีที่แล้วจัดที่มขอ่าเราก็ร่วมเดินเดินขบวนขนมสีรุ้งเช่นเดียวกันครับไปก็ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบเก้า ในหมวดของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับเป็นความหลากหลายทางเพศ ก็อยากสนับสนุนในความหลากหลายนี้นะครับมันก็คือความภูมิใจหนึ่งของเราที่เราอาจจะ มันเป็นความหลากหลาย แต่เราก็ภูมิใจที่เราเกิดเป็นแบบนี้ขอแค่เราเป็นคนดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเป็นตัวของเราเองมันก็ดีที่สุดแล้วครับ วันนี้บรรยากาศในงานดีแล้วก็อบอุ่นมากดีใจที่ได้เจอความความหลากหลายในความที่เป็นของตัวเองนะครับขอบคุณมากๆครับ